คือพี่ดูน้องพีตลอดเวลาคือถ้าน้องพีหลับตาเมื่อไหร่อ่ะหรือว่านิ่งไปเมื่อไหร่พี่จะเรียกดังๆโอเคไหม
มันอย่าตวาดพี่มันผมเห็นกับพริบตาเฉย
<laughs> ใช่เหรอ
เออกระพริบตานาน
อย่างพี่ขยี้ตาอยู่เนี่ย
อ่ะพี่อย่าแอบดูผมเชียวผมเขินนะ
เจมส์น้องพีเสียงไม่ค่อยสดใสเลยว่ะมึงปลุกใจหน่อยดิ
ยืน
ว่าไงพี่เจมส์
ส่งอันนี้ให้ทำตามนี้แล้ว
ที
เต้นตาม
มันจะช่วยให้หายง่วงเหรอ
แม่เบน
ท่าแรกท่าโบก
น้องพีมึงดูอยู่ปะเนี่ย
ยื่นแขน
ผมดูอยู่
น้องพีเต้นตามเลย
จะเบิกทวารทั้งเจ็ด
แค่โบกโบกโบกน้องพีไม่มีอารมณ์ร่วมเหรอพี่ โบกโบกลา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 
ผมเต้นอยู่ในใจพี่พี่อย่ากวนผมเลยผม
น้องพีน้องพีร้องด้วยลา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 เอ้ย
นับจังหวะพลาดเลย ลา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 
ตอนนี้ในหัวกูมีอยู่ประโยคเดียวเลย ที่คิดมาตลอดเลยตอนเนี้ย
ว่าไงพี่
อือหือ
ว่ากูไม่น่ามาเลยวันนี้
พี่เต้เลย
ถ้าปั่นเสือหมอบพี่เอก
ไอ้เจม ตื่นแล้วขอบคุณมากนะเจมส์ที่ตอนแรกกูง่วงแล้วกูตื่นมาเลยอ่ะเพื่อนมันทำให้เราสดชื่นขึ้นนะมันได้ผล ใช่ไหมน้องพี
ถูกต้องผมเห็นด้วยแหละ
ใช่ไหมพี่เอก
แต่ผมไม่ง่วงอยู่แล้วไงโดยพื้นเพแล้วอะ
เอาละ
ต่อไป
เดี๋ยว เดี๋ยวพี่เอกพี่คุยใน iPad ไม่ได้แต่
ถ้าปั่นเสือหมอบ
เหี้ย
โอ้ชิต
ใครมันขยันเอาห่อข้าวมานักหนาวะ
ที่ผมเอาไป
เอาฟาร์มแต้มฟาร์มแต้ม
ปาร์ตี้สตรีมเมอร์ไง
โบกโบกโบก
ไปไว้พวกเราจะแรงแดงแล้ว เฮ้ย
เย่ เออรับ
เออ
เฮ้ย
ตาผมแดงนะตอนนี้ผมบอกให้นะ
แรงกับตาเลยจะแดงก่อนกัน โอ้ my god เอ้ยอยู่ข้างๆบ้าน
ทำไม เต้หัวเราะแบบนั้นได้ไงอ่ะเต้หัวเราะใหม่ดิ
พี่เอก พี่ พี่
อย่างเงี้ยเต้หัวเราะได้ไงอะไม่ใช่ไม่เหมือนนะตอนแรกเต้ อย่างเงี้ย
โอ้โหล็อกขนาดนั้นเลยเหรอ
ทำได้ไง
ว่าพี่เอกตื่นตอนนี้แบบว่าน่าจะถึงตี 5จริงๆนะ
ไม่นะพี่ผมกำลังจะตายพี่ผมตกใจมาก แสบตาแสบตามากแสบตามากๆ
เจมส์
พี่เอก
โทษโทษ
พี่เอ
เต้โชคดีนะเดี๋ยวพี่เราไปช่วยเต้ทีหลัง
ก ผมเอ็นหลังอยู่เมื่อกี้ ไม่นะ
มอบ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 
หมอบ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 
ต่อไปถ้าปั่นเสือหมอบไป
เอ้ย เอ้ย
น้ำตาไหลเลยกู
โอ้ย โอ๊ยตกใจไปหมดเลยเมื่อกี้
ตัวอะไรเหรออยากจะรู้จัง
ปีป่องแช่ แบบไม่มีเสียงอยู่ดีก็โผล่ อุ้ยเขาตีซ้ำอ่ะ
มอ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 
<laughs>
มาแล้ว
อย่าเพิ่งบอกมาช่วยผมก่อน
โอ้
เจมตกใจแล้วพี่เอกไอเจมตกใจแล้ว ไม่มาไม่มา
ไม่ไม่ไม่พี่เร็วมาก
จริงมาก
พี่อยู่โคตรไวมาก
ไม่มีใครวิวเร็วเท่ากูแล้วโลกใบนี้
ขนาดนั้นเลยเหรอ โอ้ยอยู่เสร็จแล้วต้องพี่ ไปไหนดีอะ กลาง ผมไม่น่าแย่พี่เยอะเลย ดูที่อยู่ดีก็เสียงหลงอ่ะพี่ไปไหนอ่ะ พี่เอกพี่เอกโอ้ย ไปไม่บอกเมาผมลอยอีกแล้ว น้องพี่เกาหลังให้หน่อยพี่อยู่ไหนวะ
โอ้ยตรงเครื่องที่พี่โดนตีเมื่อกี้ พี่กลับมาไหมล่ะ
มอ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  มอมอ
มอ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 
พี่เกาให้หน่อยสิกูเห็นพี่เอกนำเต้นเขาไปตรงบ้านเหลี่ยมแล้ว
มอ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 ไอ้ลงปิ้นลงปังหลงเป้ ปิ้นลงปังหลงเป้
มันมาอีกแล้วเหรอเนี่ย
อะไรอะครับอะไรอะครับคุณฮัลโหล ฮัลโหลมาเตอมาเตอมาเตอ ละละ ฮัลโหลฮัลโหล แล้วมีเควสได้ไหนด้วยแหละ
พี่เอสวัสดีครับ
ไม่ไงอ่ะ
ไอ้เจ๊ โดนอีกแล้วกูโดนอีกแล้ว
ผมนี่ยืนงงเลยครับ
เอ้ย แสบสวงแสบสวงแสบตา พี่เขาหายไปไหนอะ อ้าว
กูถามจริง
ใช่เขาหายไปแล้วพี่ผมซ่อมอยู่เอ้ยเครื่องไม้หมูบ้านไม้หมูเจมต้นไม้หมูบ้างพี่ ไม้หายไปไหนวะ
กูว่าเซฟน่าจะไป
แล้วดูพี่เจมบอกกูทำไม น้องพี่ นี่อะไรวะเนี่ย
ใครมันทุบอะไรวะ
น้องพี่
ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้
เอ้ย
ไม่รู้
น้องพี่มาซ่อมก่อนกูเห็นแล้วมาเลยพี่เอกหลุดทุบได้เฮ้ยยืนยืนบ้าน อ่า อุ้ยเอ้าทำไมตีได้แล้วอะ
ตึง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 
พี่เอผมช่วยเปล่า
ช่วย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 
พี่ผมโดนอีกแล้วอะ
ไม่เป็นไรเต้เขาเป็นน้องเขาเป็นน้อง
หุย ซ่อมเลยซ่อมเลยผมมีอะดรีนาลีนก็เป็นน้องผมสามารถเล่นกับน้องได้ทั้งวันทั้งคืนแต่น้องคือรถเคไม่เป็นใช่ไหมน้อง
ใครซ่อมจะเสร็จหรือยัง
นี่แน่
ผมเล้าหมูจะเสร็จแล้ว 80%
เตรียมงงอะไรอ่ะ
お前はもう死んでいる。何？
เอาซ่อมกัน
ท่านแน่ พี่ผมกำลังจะตายครับ
พี่เต้มีเรียนปะเนี่ย
มี
มีแน่เลย โอ้โห
ล้อม
ลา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  เขามีโนวันแล้วเนี่ยเขาวิ่งไวมากเลยเขาไม่มีหรอก
โทเทมไฟอยู่ตรงอันนี้ปะ
โนวันโนวันโทเทมไฟอยู่หน้าประตูเลยกูลองพัง
ผมรอด ปึ้งคาถาแยกเงาพันล่าง
และนี่
เจ้ามองข้าไม่เห็นโอเคมึงมองเห็น
เจมพังโทเทมหรือยังอ่ะเอ้ยพี่มีลินไอยพี่มีบอลโลไทม์เดี๋ยวพี่ช่วยให้
ประตูอยู่หลังรถเครนนะ
อุ้ย
รีบๆมานะครับ
เฮ้ยเขาเห็นฉันทำไมเขาเห็นฉันอ่ะ
โถเดียวเดียวนะ
พี่ต้องช่วยน้องพีแล้วเจมเปิดประตูนะให้หน่อยดิเจมเปิดประตูนะให้หน่อยดิเจมเปิดประตูนะให้หน่อยดิเจมเปิดให้เลยเจมเปิดให้หน่อยได้ไหม
99แล้ว 99ประตูนี้ 99
มีทองแหลงมีทองแหลงช่วยน้องพีเลย
เออ
นี่แน่ อย่ามาซ่ากับพี่นะน้องเข้าใจไหม
ไปผมจะไปช่วยผมบอกเลยผมรุ่นใหญ่
อย่ามาซ่าเออ ช่วยด้วยเอ้ยไม่ใช่กูรอดแล้ว
พี่มีประตูพี่มีประตูนี้พี่มีประตูนี้เลย
ตรงนั้นเปิดยังเหรอ
ประตูนี้99แล้ว
เจมน้องขึ้นรถเคไม่เป็นเจมลองเล่นกับน้องได้นะจริงๆแล้วอ่ะ
ต้องลองดูหน่อย
อย่าไปเล่นเลย
<laughs> พี่เอกไม่ลองเล่นรถเคนบ้างเหรอ
กูลองแล้ว
เล่นเป็น survival
กิโล
ผมดูทุกคลิป
เต้
เฮ้ยผมชอบพี่เอก
ว่า
ในตัวปืนอ่ะ
ถือว่ากูขอเลิกดูคลิปกูได้
<laughs> โอเคหลอมหลอม
พี่แรงแดงเราอะ พี่ขอบคุณทุกคนมากเลยนะที่ทำให้พี่ถึงแรงแดงได้
เฮ้ย
กว่าพี่จะแรงแดงได้ตาผมแดงแล้วเนี่ย
ตอนแรกพี่เอกมาด้วยแรงเท่าไหร่แรง7ป่ะ8
17 17
อืม
นี่เราก็มาครึ่งทางแล้วในค่ำคืนนี้
เดี๋ยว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  กูเพิ่งครึ่งทางอ่ะเนี่ย
8 ตอนแรก8ไงก็ตอนแรก8มา4เหลือจะ1แล้วครึ่งทางเท่านั้น
กูอยากเห็นจังเลยว่าปลายทางกูไปที่ไหนอยู่เนี่ย ปวดท้อง โอ้ my god
กูถามจริงนะเล่นเอาอะไร
พี่เอกพี่แรงแดงแล้วพี่เล่นเอาอะไรเนี่ย
เออกูก็ว่างั้นแหละ
เฮ้ยเหลือ3 คนว่ะเราหาคนเพิ่มล่ะ
น่าจะเหลือหาเผื่อผมด้วยพี่เจมส์หาเผื่อผมด้วย
เจมส์ หาเพื่อนกูด้วยเจมส์กูไม่ไหวแล้ว
เยอะ
กูต้องหา3 คนเลยล่ะ ไอ้กด
เหี้ยมันกดก็แย่แล้วกูไม่ไหวแล้วกูปวดท้องกันเนี่ยกูไม่กินข้าว
พี่เจมส์ พี่ไปเล่นไกลๆเลยนะ
เจมส์มึงเก็บไว้ได้พรุ่งนี้บ้าง
เฮ้ยกูได้24 ชั่วโมงอ่ะ
กูเล่นกูจะ
น้ำตาไหลหมดแล้วเนี่ย ดูคลิปนี้จบแล้วนะครับถ้าชอบคลิปอะไรแบบนี้อย่าลืมกด Subscribe นะครับอย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดแชร์ด้วยนะครับที่สำคัญนะครับอย่าลืมกดกระดิ่งข้างๆด้วยนะครับเพื่อที่จะได้รับชมคอนเทนต์ต่อไปขอบคุณมากฮะ